มาแล้วจ้าตัวช่วยเพิ่มความสูงของพี่อิงฟ้า สูงกว่าแต่ก่อนสูงอย่างเห็นได้ชัด จากที่เมื่อก่อนตัวเล็กๆป้อมๆตะมุตะมิ คุณแม่ก็กังวลกลัวว่าลูกจะไม่ค่อยสูงหรือเปล่านะ ปกติคุณแม่ก็จะให้พี่อิงฟ้าทาน DSA ของออสเตรเลียอยู่แล้ว เขาก็เลยแนะนำอีกตัวมา แคลเซียมชิลสำหรับเด็ก แต่รู้ไหมที่ไทยอ่ะไม่มีของเด็กเลย มีแต่เม็ดใหญ่ๆกินไม่ได้กลืนลำบาก เราก็สงสารลูก แต่ตัวนี้เป็นแคลเซียมสำหรับเด็ก เจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทย ที่สกัดจากนมวัว 100%นำเข้าและผลิตจากประเทศออสเตรเลีย เรื่องมาตรฐานความปลอดภัยไว้ใจได้เลยค่ะ เขายังมีฮาลาลด้วยนะคะ มีแคลเซียมสูงถึง 500 มิลลิกรัมโอ้โดสสูงที่สุด 1 เม็ดเทียบเท่ากับการดื่มนม 2 แก้วใหญ่เลยค่ะ ที่สำคัญไม่มีน้ำตาล คนแพ้นมวัวก็ทานได้นะคะ เพราะสกัดเอาส่วนที่เป็นแคลเซียมมาเท่านั้น ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง มีภูมิคุ้มกันไม่ป่วยง่าย ที่สำคัญช่วยเพิ่มความสูงให้ลูกสมวัยด้วยนะคะ
หืมหอมมากเลยค่ะคุณแม่ ทั้งอร่อยทานง่าย เคี้ยวสนุกเหมือนขนมรสส้มพี่ฟ้าชอบมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตัวเม็ดเป็นแบบ Chewable เป็นเจลาตินพิเศษสำหรับเด็ก กินง่ายอมๆแป๊บเดียวนุ่มละลายไวอร่อยมาก คุณแม่ลองแล้ว ขออีกเม็ดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อร่อยอ่ะ อยากให้ลูกสูงแข็งแรงสมวัยเคี้ยวแคลเซียมชิลของออฟเฟลไลท์กระปุกนี้สิคะ เหมือนที่คุณแม่เลือกให้พี่อิงฟ้าทานทุกวัน
อร่อยมาก